สวัสดีครับ ผมคนสัญจร Channel ครับผม แล้วก็
โจฮักนะสารคาม
ครับสวัสดีครับอาจารย์สุชาติช่องรักสมุนไพร
ช่องรักสมุนไพร
ครับ
ชายไทยต้องดูนะครับ แจมแจมครับ เอ่อเกี่ยวกับดูทุ่งครับผม เรามาดูว่า สรรพคุณยังไงใช้งานยังไงเนาะ
แล้วเรามาพูดความ
ผมค้างเลย
เรามาพูดความจริงของดูทุ่ง
อ่าแล้วก็การใช้งานที่ถูกต้องนะครับ
ครับ
อืม
เอาละท่านผู้ชมเนาะเราก็จะมีสมุนไพรดีๆวันนี้มีกี่รากอาจารย์
นี่ครับ
ห้ารากครับ
อันนี้
มีอะไรบ้างครับ
อันนี้ฝานแล้วนะครับเนี่ย
รากแรกก็คือดูทุ่ง
ทุ่งครับ
อืม
เอารากที่สองคืออะไรคนสัญจร
นี่ครับ
เอาแนะนำรากก่อน
ตัวนี้คือ
อันนี้ก็คือ
โสมไทย
โสมไทย
โสมไทยเนาะ
อ่าโสมไทยรากที่สองแล้วท่านผู้ชมรากที่สามละอ่าทีนี้
โสมไทย
ก็
รากที่สามก็คือ
ปลาไหลเผือก
ปลาไหลเผือกนะครับ
ปลาไหลเผือกครับ ตรงกัดอาลี โอ้สุดยอดนะโรงแรมในมาเลเซียเนี่ยให้แขกดื่ม ทุกคนนะที่
ใช่ครับ
เดือ
เข้าไปพัก
อืม
ใช่ไหมอาจารย์นี่
ใช่ บำรุงกำลัง
สะ
ใช
รากที่สามแล้วรากที่สี่คืออะไรครับอาจารย์สุชาติ
่ นี่คืออะไรครับ
พระเอกเที่ยวแดง
เสี้ยวแดง
หรือเสี่ยวโผ
ครับ
เสี่ยวโผนี่
นะครับ เป็นสมุนไพรบำรุงกำลังเพิ่มสมรรถภาพทางเพศของผู้ชายผู้หญิงก็กินได้อ่ะ
โอ้ผู้หญิงกินแล้วผู้ชายจะสู้ไหวเหรอ
ฟีดเปรี้ย เอาสี่
ปัง
อันนี้ก็คือรากที่ห้าก็คือ รากของโดไม่รู้ล้ม
โดไม่รู้ลมครับ
อ้าวนะครับ
ตัวเมียเนาะ
ใช่
สุดยอดนี่
ตัวตัวเมีย
เมีย
ครับใบใบเขาจะสักๆมีขนนะครับนี่ครับ
ตัวเมีย
คราวนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่อง
แจมแจม
ทำความเข้าใจ
ดูทุ่ง
อ่า
ทำความเข้าใจแล้วก็ให้รอบรู้นะอาจารย์ว่าคือส่วนมากคนเข้าใจว่าดูทุ่งเนี่ยก็คือว่าเอาไป รากอาคนสัญจรไอโชว์โชว์ซินิดหนึ่ง
อืมนี่ครับ นี่ครับ
ตอนนี้เรา
เอาเอาส่วนที่เป็นรากแล้วมามาทาแต่ว่าเราจะพูดถึงการกิน
มานวด
ครับเราจะพูดถึงว่า บางคนเข้าใจว่าเอาดูทุ่งเนี่ยเอามาทาอวัยวะเพศให้มันใหญ่ขยายขึ้นจริงๆจริงๆไม่ใช่นะครับ
อืม ใช่ครับ อ๋อ
คนสัญจรที่พอทาแล้วมันทำให้เกิดการอักเสบการบวมแค่นั้นเองชั่วคราว
อืม
ผมได้ผมได้ของใหม่แล้วอาจารย์
ใช่ครับ
ผมได้น้องชายใหม่
ลอกใช่ไหม
มันลอกมันไหม้
นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นจริงๆมันใช้การไม่ได้นะครับ
อืม
จริงๆดูทุ่งเนี่ยมันต้องใช้วิธีการบดแล้วก็เอามาชงเป็นน้ำน้ำร้อนอุ่น ดื่มกินได้
อืม
ดื่มกิน
แล้วก็อีกสองก็คือต้มดื่มทานได้สามก็คือใช้ดองกับสุราเพื่อบำรุงกำลัง
เหรอ
อันอันนี้ใช้ดองสุราเลย
ขยายขยายเลือด ใช่ครับจริงๆแล้วไม่ไม่ได้เกี่ยวกับการทาอวัยวะเพศเลยจริงๆมันเป็นการอันตรายต่างหากเพราะยางเขาเนี่ยจะมากัดอวัยวะเพศเราให้
อืม ใช่มันมันแสบร้อนมากเลยอ่ะ
ใช่ ทำให้
คนสัญจรอย่างนี้นะทีแรกนะพอเราทาได้วันหนึ่งนะ ปิ้วเลยแบบแบบหลุดเลย
ใช่มันจะ
คือคือพอทาทาน้องชายเราเนี่ยมัน
มันจะพองแสบเลย
โอ้โหมันแสบท่านผู้ชม
ได้ ได้เอาพัดลมเป่าหรือเปล่า
ไม่ได้เป่าแต่ว่าดีดไปเองโดยอัตโนมัติ
โห คือวันที่สอง
หนังหลุด
มาทาอีก
เออ
สำลีใส่ปุ๊บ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 
มันมันพองใช่ไหม
มันแสบชอบเข้าไปแล้วโยนทิ้งก่อน
ใช่
มัน
เลย
ใช่
มันแสบไปถึงแกนน่ะแกนของน้องชายเลยท่านผู้ชมขอบอกแบบ
นี่ครับ
เพราะฉะนั้นให้ใ
คือ
ทรมาน
ห้เข้าใจว่าใช้อย่างนั้นไม่ได้นะครับผิด
อ่านี่ครับนี่วิธีที่ถูกอา
นะฮะ
ที่ใช่คือเอาชงไปบดชงเป็นน้ำชาหรือนำมาต้มดื่มทานหรือนำไปดองกับสุราสามอย่างเท่านั้นเองแต่เอามาทานน้องชายนี่เป็นไปไม่ได้
จารย์เรา ครับ อืม
มีแต่การมีแต่เกิดการอักเสบการบวมหนังลอก
หมอ
คือคือเด็ดๆของเขาเข้าไปขยายส่วนไหนหลอด
แค่นั้นเอง ขยายหลอดเลือดครับ
ขยายหลอดเลือด
ขยายหลอดเลือดมันก็ทำให้น้องชายของคุณอาจจะใหญ่ขึ้นแค่นั้นเอง
อืม
แต่จริงๆมันก็เป็นไปตามนั้นเพราะมันเป็นยาสมุนไพรของโบราณมา ช่วยบำรุงกำลังแก้ปวดเมื่อยพวกนี้ครับช่วยขยายหลอดเลือด
เช่นว่าเช่นว่าสมมติว่าเอ่ออย่างคุณโจเนี่ยออกกำลังฟิตอย่างเงี้ย
ครับ ครับผมเล่นกล้าม
ใช่ดีมาก
คือเขาจะไปช่วยขยายกล้ามเนื้อ
ใช่ครับใช่
ใช้กล้ามเนื้อ
หลอดเลือดในกล้ามเนื้อ
แล้วคนคนผอมหรือคนผอมหรืออ้วนอย่างเงี้ย
อืม
ทุกคนสามารถมีไขมันในเลือดสูงได้ตัวเนี้ยมันจะช่วยไปทำให้ไขมันไม่เกาะในหลอดเลือดด้วย
อ๋อ
ใช่
ไขมันไม่เกาะในหลอดเลือด
อืมนี่
อ่
ถูกครับ
ครับ
านี่ฮะ
แล้วไขมันในเลือดเรามันจะมีไขมันดีและไขมันเลวตรงนี้ก็จะไปช่วยให้ไขมันมันหมุนเวียน
นี่ครับ
อันนี้ของส่วนที่เป็นเป็นรากใช่ไหมอาจารย์ส่วนที่เป็น
อืม
อันนี้
รากเป็นไหลใช่ไหม
ใช่อันนี้เป็นไหลแต่นี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน
อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน
ใช้ได้เหมือนกันเพราะว่าผมเห็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เขา
ใช่ครับ
ขายเนาะดูทุ่งผมก็ทักเข้าไปก็เออผมถามผมถามว่าเออวิธีการใช้ยังไงบอกผมหน่อยอย่างเงี้ยผมจะคือลักษณะเราจะซื้อเขาบอกต้ม
เอามานวดเหรอ
เราก็งงต้มยังไงแล้วก็
อืม
ใช่
เออก็หาข้อมูล
ครับ
ว่ามาได้ยินอาจารย์พูดเออเนาะ
ครับแล้ว
คืออย่างนี้อาจารย์แรกๆเนี่ย
แล้วตอนเก็บเนี่ยตอนเก็บให้เก็บเฉพาะเนี่ยแหละเดือนนี้น่าเก็บมาก
เดี๋ยวเดือนนี้เดือนพฤศจิกา
อ๋อ
พฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษา พฤษภา
อ๋อ สามสี่เดือนนี้พฤศจิกา
ใช่เพราะว่าเพราะว่าเขาจะดูดน้ำเข้าไปในหัวใช่ไหมแล้วสรรพคุณทางยาก็จะไปเลี้ยงเลี้ยงใบแล้วแล้วประโยชน์จะไม่มีเลย
อ่าฮะ เลี้ยงใบ
อืมทุก
อ๋อ
ถ้า
ชนิดไหมช่วงเนี้ย
แทบจะทุกชนิดเลยครับถ้าจะ
เหรอสมุนไพรเนี่ย
มันใช่ไม่ว่าว่านไม่ว่าหัวเงาตัวใหญ่หัวเงาให้เก็บเดือนนี้เดือนพฤศจิกาห
พฤศัจิ
วเงา
อืม
กาพฤศจิกาธันวามกรากุมภา
ใช่ครับ ครับใช่
ก็คือเก็บ
เก็บได้หมดเลยทุกอย่างครับเนี่ยดู
อืม
นี่ครับ
ทุกชนิดเลยเก็บได้หมดเลย
ที่
เป็นเกร็ดความรู้นะครับสำหรับหนุ่มๆนะ
คนสัญจร คืออย่างนี้นะ
เออ
ที่หมอโบราณเก่าๆที่เขาบอกว่าอ่า เอามาทำโดยที่มาทาก็คือเป็นการเข้าใจผิดใช่ไหมอาจารย์
อืม
เข้าใจผิดครับเข้าใจผิดเลย
ชาติ เป็นการเข้าใจผิดๆแล้วก็ผมก็คิดว่าล่ำลือกันไงแม้แต่ตัวเราเนี่ยเรายังมาทาเลย
ครับ
นะครับก็ได้น้องชายใหม่
คือคือถ้าพูดอีกอย่างหนึ่งคือ พิษปวดแสบปวดร้อนก็ทำให้แต่ละคนบวมขึ้น
บวมใช่อักเสบ
อ่า
บวม
อย่างนั้น
อักเสบ อักเสบใช่ครับ
แต่ว่าจริงๆอ่ะคือในตรงจุดนั้นของผู้ชายมันเส้นเลือดฝอยมันเยอะ
ใช่ครับใช่
แล้วเรากินตัวนี้ต้มดื่มเนาะ
ใช่
อ๋อขยายเส้นเลือดฝอยพวกนั้นมันก็จะใหญ่ไปเอง
มัน ถูกต้องครับใช่
อืมนี่
บำรุงกำลังแต่แต่ณณในทั้งนั้นคือต้องมีตัวประกอบกันตัวช่วยกัน
อืม
เอาละตัวประกอบตัวที่สองก็คือนะครับ ราก
ปลาไหลเผือก
ปลาไหลเผือกท่านผู้ชม
นี่สุดยอดเลยตัวเนี้ย
รากปลาไหลเผือกนะครับกำอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือจะกำอย่างนี้ก็ได้นะครับเอาเห็นชัดๆเลยนะครับรากปลาไหลเผือกอาจารย์สุชาติ อธิบายสักนิดหนึ่งนะครับ
แล้ว
อืม
วิธีใช้เราก็ใช้อยู่ที่ประมาณถ้าเราวัดถ้าวัดประมาณนี้นะครับเราใช้ประมาณหนึ่งคืบแค่นั้นเอง
หนึ่งคือ
หนึ่งคืบถ้าถ้าเยอะกว่านั้นมันจะขม
ตัดออกมา
ใช่
<laughs> อืม
ใช้หนึ่งคืบกะเลยหนึ่งคืบ
ที่ที่เราบอกว่าถ้าเป็นแว่นๆก็ประมาณ ห้าถึงแปด แว่นก็ประมาณนี้นะครับ
ใช่ถูกต้องครับใช่ใช่
เอ่อดูทุ่งก็ฝานประมาณนี้ห้าหกแว่นเหมือนกัน
เท่าเท่ากันครับเท่าเท่ากัน
เท่าเท่ากัน แล้วก็
เป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณ
โหบำรุง
บำรุงกำลัง ปรับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนของผู้ชาย
ส่วนเดียวทั้งหมดเลยเนี่ยสองตัวเนี่ย
แต่
อืม
ยังไงครับ
แข็งนะ
คือบำรุงเลือดขยาย
ได้หมด
เหมือนกัน
ป้องกันมะเร็งด้วยป้องกัน
มันมันมัน
ใช่
มะเร็งต่อมลูกหมากด้วยใช่
เอดก็ได้ด้วย
พวกพวกที่ฉี่เป็นเลือดพวกนี้เกิดจากต่อมลูกหมากอักเสบมัน
อืม
ครับ
ท่อทางเดินปัสสาวะมันจะฉี่เป็นเลือดสามารถกินได้
อืม
แล้วก็ตัวเนี้ย
ตัวนี้
ตัวนี้ก็คือโสมไทยแต่
อันนี้ก็คือรากที่สาม
ใช่
อ่ะคนสัญจรโชว์ใกล้ๆแฟนคลับสักนิดหนึ่งรากที่สาม
โสมไทย ครับนี่ครับ
แต่ว่าตอนตอนเขาตอนเขาสดๆเนี่ยเราเราซอยจะซอยง่ายแต่ถ้าเขาแห้งแล้วเขาจะแข็งเป๊กเลย
โอ้ โอ้นี่มันอ่อนอยู่
อันอันนี้ยังอ่อนอยู่เอาลองหัก
อันนี้อ่อน อันนี้สามารถ หักดูได้หักดูได้ครับ
หักหักดูได้นะครับอ่าท่านผู้ชมอันนี้คือรากที่สามนี่ก็จะเป็นรากโสมไทย ถ้าแห้งจะ
นี่นี่นี่
แข็งมาก
จะแข็งมากนะครับ
จะเป็นสีขาว
เนี่ย
อ่าอันนี้
นี่ดูแป้ง
นี่ครับ
อันนี้มันเป็นแป้ง
นี่ครับ
เป็นแป้งนะ
มันเป็นเนื้อเป็นเนื้อเป็นแป้ง
นี่ครับ
นี่ครับ
อ่าชัดๆเลยก็ได้นะครับผมโอเคโอเคนะครับ
นี่เป็นแป้งครับเนี่ย
พวกนี้ผู้หญิงที่ว่าปวดท้องประจำเดือนมากๆเลยปวดจัดๆเลยเนี่ย
อืม
ใช้ใช้ประมาณใช้ครั้งละประมาณหัวเท่านี้ประมาณสามหัวใช้สดๆเลย เท่านี้
สามหัว
จะให้เขาดู
สามหัว
ใช้เท่านี้สามหัว
ประมาณนี้นะ
ครับใบเตยสามใบ
อืม
น้ำหนึ่งลิตร
ใบเตย
อืม
กินเช้ากลางวันเย็นสามสามเวลาหลังอาหารหายเลยหายปวดเอวปวดประจำเดือนเลย
โอ้นี่ครับ
แล้วมันมันแล้วมันจะไม่ไปหยุดประจำเดือนแต่มันทำให้หายจากตรงเนี้ย
อ๋ออันนี้
มัน
อืม
ก็คือโสมไทยที่
มันทำให้เลือดเสียมันจะมันจะช่วยขับเลือดเสียมานิดนึงแล้วมันทำให้ระบบในเลือดเราดีมากเลย
อืม
อ๋อนี่ครับ
ลองกินแล้วไม่ไม่ไม่มีผลข้างเคียงแน่นอนครับเพราะเพราะว่าโสมนั้นมันบำรุงเลือดอยู่แล้วคำว่าโสมนะครับ
อ๋อ สุดยอดครับเนี่ย
เอาละท่านผู้ชม
อืม
อันนี้ก็คือทวนสักนิดหนึ่งก็คือว่าใช้หัว
โสมไทย
โสมไทยประมาณสามหัวนะครับ
ผมไทย สามหัว
ใช่
เอาหัวสดๆเนาะอาจารย์เนาะ
หัวสดครับหัวสด
หัวสดแล้วทำการต้ม
หัวสดสด
ใบเตยสามใบ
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 น้ำหนึ่งลิตร
น้ำหนึ่ง
น้ำหนึ่งลิตร
ดื่มเช้า
อืม
ต้มต้มพอน้ำเดือดแล้วเอาลงเลย
ก่อนเย็น อันนี้ต้องเคี่ยวหน่อยเพราะหัวหัว
อ๋อ
หัวหัวเขาไม่ยุ่ยหัวเขาไม่ยุ่ย
ใช่ ใช่ใช่ไม่งั้นเราก็ปาดปาดเฉลียงเฉลียง
อ๋อ
อืม
ก็ได้
ครับจะได้ทำเป็นที่ถูกต้องเนาะ
ครับผม
ครับ
อาการปวดประจำเดือน
ใช่
ก็จะหายไปเลย
ก็จะหายไปเลย
ภายในวันนั้นเลยหายเลย
ภายในวันนั้น
อืมภายในวันนั้นเลย
ใช่ครับ
นี่ครับ สำหรับ ปวดประจำเดือนนะครับ
ไม่มีสารพิษตกค้าง
ครับใช่แต่ถ้าถ้าใครที่ว่าประจำเดือนมาไม่หยุด ก็เดี๋ยววันหน้าให้ดูคลิปเราต่อต่อไปมันมีปวดประจำเดือนแล้วก็บางคนประจำเดือนมาสิบกว่าวันเป็นเดือนก็มี
ใช่ อืม
ยี่สิบวันก็มี
อือฮึ
ใช่มาต่อเนื่องเลยเนาะ
ก็ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะทำให้ให้คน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  ท่านผู้ชมนะ เอฟ ซี จะได้รู้ว่าเออวิธีการรักษาช่วยตัวเองตัวเองทำยังไง
อืมนี่ครับ
เอาหัวที่สี่ท่านผู้ชม
เออเราต้อง
คราวนี้หัวที่สี่ก็คือ รากของเดี๋ยวนะอาจารย์
เนี่ยเตียวโผเนี่ยครับ
เซียวโผนะครับ
เจียวโผไปแล้วไหม
เซียวโผนี่เป็นสมุนไพรนะครับที่มีสรรพคุณมากมายเนาะอาจารย์เนาะ
ครับใช่
แล้วก็เป็นสมุนไพรที่นะครับเราใช้อายุก็คือห้าปีขึ้นไป
ครับ
ใช่ไหมอาจารย์
ช่วยลดความดัน
อ่าช่วยลดความดันและก็ที่ที่สำคัญก็คือหัวที่สี่นี่ก็คือเป็นการเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ
อัน อันนี้เป็นพระเอกช่วยเพิ่มกำลังเลย
โอ้
เป็นพระเอกในการบำรุงกำลังอ่ะ
เพิ่มกำลัง
มันโดยตรงของเขาอยู่แล้วไม่ใช่อะไรต้น
อาจารย์เสริมสักนิดนึง
ใช่ใช่ครับเพิ่มกำลัง
เนี้ย
คือเรื่องเกาน่ะ
ปัก
แล้ว
อยู่แล้วอ่ะ
<laughs> เอาอาจารย์ทางด้านบำรุงกำลังแล้วทีเนี้ยเราเราจะเป็นหัวของที่สี่ในการเราพูดแต่ละหัวละหัวเนาะ
อืม
อ่าทางด้านของสตรีเพศนี้กินได้ไหมอาจารย์
ได้ครับตัวนี้ก็ได้เหมือนกัน
อ่ามีมีข้อห้ามไหมสตรี
ไม่มีข้อห้ามครับ
มีครรภ์ก็ทานได้อะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่า
โอ้โหอยาก
อ๋อไม่ถ้าถ้ามีครรภ์เขาไม่ทานสมุนไพรอยู่แล้วครับ
อ๋อ
เพราะสตรีมีครรภ์นี่ไม่ควรทานสมุนไพร
ในในช่วงสตรีมีครรภ์นี้เขาไม่ทาน
ครับ อ๋ออ๋อ
ครับไม่ให้ทานสมุนไพรเลยครับ
โอ้โหเหนียวนะ
มันถึงอึดไง
ใช่
โอ้โหไม่เหนียวมันก็ไม่อึดสิคุณ
<laughs> เอาคนสัญจรอ่าให้ให้ท่านผู้ชมได้ได้รับชมกันหน่อยเอาใกล้ๆกล้อง
นั่นแหละ
โอ้มันสีชมพูเรื่อยๆนะครับอาอายุของเขาห้าปีมานะ
แล้วกัน อ่าฮะ ถ้ายังไงไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะครับ
สังเกตนะครับ นี่ครับมันจะสีชมพูเรื่อยๆนะครับ
ตอนนี้ ในคนสัญจรเขาเรียก พวกงูไม่มีพิษต้องกิน
ฮะ
งูไม่มีพิษต้องกิน
โอ้
ชายเจ้าชายไม่เจ้าชู้ก็เหมือนงูไม่มีพิษ
อ๋อ
ถ้างูตายคืองูไม่มีพิษ
อือฮึ
เอาละโอเคครับผม
อ่า
คือถ้าพูดกับอาจารย์สุชาติต้องเก็ตสักนิดหนึ่งนะท่านผู้ชมเพราะว่าบางทีผมก็ใช้งักงันเหมือนกันไม่ใช่ชะงักนักแลนะครับใช้งักชะงักงัน
อันนี้ ช่วยเพิ่มพิษงู
นะฮะ
คือ
บำรุงกำลัง
สามช่องเราที่มาทำวันนี้ก็เพื่อ ความถูกต้องนะครับการใช้งานที่ถูก
คือ บางคนเขาอาจจะบอกว่าเอ๊ะช่วยเพิ่มพิษงูยังไงงูคือน้องชายของท่านนั่นแหละท่านผู้ชมก็คือว่าทำให้แข็งแรงนะครับ
ใช่
อืม
บึกบึนอึดทนอึดทนนานนะครับ
จะใช้สมุนไพรตั้งแต่เป็นทหารตอน
อืม
นะฮะ
ตอนเป็นทหารนี้เขาให้ฉายาว่าสิบสี่ท่านรก
สิบสี่ท่านรก
สิบสี่ท่านรก
ใช่ครับสิบสี่ท่านรก
เป็นยังไงอาจารย์
ก็นั่นแหละเอาสิบสี่ท่านรกแล้วกันเพราะกินสมุนไพรนี่แหละ
อ๋อคือ
สิบสี่ท่านรก
ไม่ว่าจะเป็นกวางเหลียวหลัง ไม่ว่าจะเป็นตีลังกา
อืม
หน้าหลัง
ช้างฉีกไม้ชะนีพิง
ช้างฉีกม้าชะนีพิงฝาโอ้โห
ชะนีพิงฝา
พื้นพื้น
อาจารย์ชาติผมนี่อาจารย์ชาติสอนผมเองนะเนี่ยชะนีพิงฝาเนี่ย
พื้นพื้นเพทางบ้านสมัยก่อนก็เกี่ยวกับสมุนไพรอยู่แล้ว
ใช่ครับสมุนไพรอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นสิบสี่ท่านรก
ใช่ครับ
ก็เลยไปใช้ที่
เป็นทหารเป็นเป็นทหาร
ตอนเป็นทหารในกรม
เดี๋ยวอาจารย์ท่าแรกนี้คือท่า master นี่คือปกติใช่ไหม
ครับใช่
ท่าที่สองคือ
จิ้งจกตกคือ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จิ้งจกตกคือท่าที่สามก็คือเป็น
เดี๋ยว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 
ว่า
เรามาแนะนำสมุนไพร
โอ้
อ๋อ
กวางเลี้ยวหลัง
มันไม่ใช่สังกรณี
อืม
อ๋อ
โอ้
อันนี้ก็มีใช้ได้ใช้ได้เหมือนกันบำรุงกำลัง
ใช้ใช้ได้ ใช้ได้เหมือนกันเอาท่านผู้ชมนะแต่ละท่าเราก็ถามในคอมเมนต์แล้วกันว่าท่าอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะให้อาจารย์สุชาติคอมเมนต์เองเอาถ้าไอ
เอา คือเอาสรุปเรื่องเรื่องที่เราคุยกันด้วย
หัวที่ห้าหัวที่ห้ายังเหลืออยู่นะคนสัญจร
เออหัวอะไรหัวเรื่องอ๋อนี่ไงี
อ่าน่อ่า
โอ้โด่งดังในร้านยาดองเลยนะเนี่ย
เอาบอก อ่าบอกท่านผู้ชม บอกท่านผู้ชมหน่อยโถยาดองเราจะเห็นประจำอะไรครับ
ภาษา ภาษาอีสานเรียกคิงไฟนกคุ้ม
นี
ใช่แต่
่
ไฟนกคุมไฟนกคุม
ใช่นั่นแหละไฟนกคุ้มแล้ว
โด ไม่รู้ลมครับนี่ครับโดไม่รู้ลมแจม
ครับ
อ่า
แจมนะครับ
ท่านผู้ชมถ้าถ้าเสียงแทรกกันกระเซ้าเย้าแหย่หนึ่งก็ถือว่าเป็นการจัดรายการที่ลุกใหม่นะครับของโจฮักนะสารคามและสามช่องนี้แหละนะครับ
สนุกสนุกครับไม่ไม่เครียดแนะนำสิ่งที่ถูก
อ่า
โดโดไม่รู้ล้มแต่ถ้าล้มมาเป็นเรื่อง
ต้อง ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ว่าตอนล้มไปโดนอะไร
<laughs> อาสมุนไพรดีๆครับแนะนำสมุนไพร
อืม
เอา
ครับ
นี่ครับ
โดไม่รู้ล้มนี่เป็นสมุนไพรที่เกิดอยู่ตามป่ามากมายเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ด
แล้วก็เออขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดแล้วก็ก็จะเกิดหน้าฝนนี่จะเยอะมากนะครับและอันไหนที่เป็นหัวที่ที่หน้าแล้งเนี่ยคือมันแห้งไป
ครับ
อืม
นะครับส่วนเป็นเมล็ดมันก็จะเกิดใหม่ส่วนที่หัวเก่าเนี่ยเขาก็จะผุดมีใบขึ้นมาใหม่ลำต้นขึ้นมาใหม่ท่านผู้ชมเพราะว่าหน้าแล้งเนี่ยเขาก็เหมือนจำศีลก็คือเงียบเก็บเดือนไหนนะอาจารย์เดือนนี้เช่นกัน
อืมใช่ครับ แต่ว่า
เดือนนี้เดือนนี้ยังไงครับ
เก็บเดือนนี้นะ
เหมือนกันใช่ไหม
ใช่
ครับเป็นยามากที่สุด
ต้องให้โดดล้นต้องให้เขามีดอกกันถึงเก็บได้
เออคือ
ต้องให้มีดอกก่อนนะ
อืม
คือต้องแก่
ใช่แก่
ตัวยาจะดีมากกว่า
ใช่ครับมีดอกครับมี
ใช่ต้องแก่
เออ
ดอกก่อน
นี่เห็นว่าถึงโด่งดังในร้านยาดอง
ครับ
อืม
เนี่ยเท่าปั๊มช้างเนี่ยครับ
แต่กินมากไม่ดีนะ
มันเป็นไงครับ
เปลือง
กลับบ้านไม่ได้
<laughs> เมา
อาอาจารย์สุชาติครับอาผมพูดท้ายๆเอสักนิดนึงนะเกี่ยวกับไอ้เนี่ยนะอ่าเวลาผมจะเดินออกมาจากมุ้งหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมต้องย่องใช้ผ้าขนหนูพาดเดินไหม
ยาดอง่ อ่ะ โอเค อืม
<laughs>
บางคนนี้ไปเดินเยอะนี่ปวดแขนกลับมาแล้ว
โอ้
เอาท่านผู้ชมเราก็นะไม่ต้องซีเรียสมากนะครับ
คือตลกนิดๆขำ
ครับผม
เนี่ยฮะ
ขันหน่อยๆแต่ว่าสาระจริงๆเราอยากจะมาแนะนำ
เนี่ย
สมุนไพรใช้ได้จริงครับ
การ วิธีใช้ที่ถูกต้องเนาะ
ใช่
ครับผม
ใช่
คือที่มาแนะนำมันใช้ได้จริงครับ
เอาอย่างนี้แล้วกันคนสัญจรหลังจากที่เราได้มาห้ารากแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นดู่ทุ่งไม่เป็นรากปลาไหลเผือก
อืม อืม ครับ อืม
แล้วก็สมสมไทย
โสมไทย
แล้วก็เสี่ยวโผนะครับหรือหรือเสี่ยวแดงเนี่ย
เสี่ยวโผ ครับแล้วก็
อันที่ห้าก็คือโดไม่รู้ล้ม
ไม่รู้ล้ม
แล้วหลายๆอย่างนี้เราจะเอาประมาณเท่าไหร่อาจารย์แจงสักนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
กี่กรัม
ก่อนก่อนก่อนที่เราจะเอามาต้ม
อย่าง อย่าง
รวมกัน
คือพูดง่ายๆอย่างน้อยๆเราที่เรามาคุยกันเนี่ยได้ได้ให้คนที่เรียนรู้ใหม่ๆได้ศึกษาและเป็นวิทยาทานกับคนที่เรียนรู้เรื่องสมุนไพร
ใช่ครับผม
ครับ
แล้วก็สามารถนำมาใช้ได้จริงพี่โจแล้วก็ พวกนี้เราก็สามารถปลูกรักษาได้เก็บใช้เองได้
อืมใช่
ปลูกปลูกก็ได้
คือแล้วก็พึ่งพาตัวเองได้ด้วยการใช้
อือฮึ
อืมอ่า
สมุนไพรไทย
ครับ
ครับผม
แก้ปวดเมื่อยบำรุงกำลังนกเขาไม่ขันพวกนี้ได้หมดเลย
อืม
มะเขือเผานกเขาหลับนะครับใช้ได้หมดท่านผู้ชม
โอเคครับ
เอาหลังจากที่เราเอามาต้มใส่ในหม้อเดียวกันอาจารย์
ปริมาณนี่เท่ากันหมดไหม
ก็ไม่เท่ากันครับไม่เท่ากันหมด
เอาอย่างนี้
อืม
อืม
ดูทุ่งนี้ใช้ประมาณเท่าไหร่จานแห้ง
แห้งนี่ใช้สิบห้ากรัม อยู่ทุ่งสิบห้ากรัมก็
ไหน ไหนดูทุ่งอยู่ไหนอ่าคนสัญจร
อ่ะเราก็นับชิ้นอันเนี้ย
กี่ชิ้น
นับแปดชิ้น
แปดชิ้น
แปดชิ้นครับ
อันนี้คือคือถ้าเป็นแว่นก็ประมาณห้าแว่นเนาะ
อ่า
ได้ไหมอาจารย์
ประมาณประมาณแปดแปดแว่นนี้ครับ
ประมาณแปดแว่นนะท่านผู้ชมอ่า
แปดแว่นครับใช่
แล้วอย่าง
เอา
นี่ล่ะ
อันนี้ก็ใช้ใช้ห้าหัว
สมสมไทยห้าหัว
ห้าหัว อ๋อสม
แต่ว่าเราต้องซอยให้ตากแดดให้แห้งก่อน
นะครับ
ฝานเป็นแว่นๆห้าหัว
พรุ่งนี้จะฮะพรุ่งนี้ห้ามห้ามให้โดนน้ำค้างนะครับถ้าโดนน้ำค้างจะเป็นราทันทีเลย
อืมเพราะว่าก็มีความชื้นสูง
อืม
ใช่เขาจะดูดดูดไวมาก
นะครับ เอารากปลาไหลเผือกคนสัญจรชูสักหน่อย
รากปลาไหลเผือก
ครับ
ประมาณห้าถึงแปดแว่นได้ไหมอาจารย์
อันนี้ก็หนึ่งหนึ่งคืบครับครับ
เออหนึ่งคืบ
อ๋อหนึ่งคืบประพาเป็น
พรุ่งนี้เวลาตากห้ามตากใส่กระเบื้องถ้าตากใส่กระเบื้องมันจะหลุดอันนี้ขึ้นมาทำให้เป็นเชื้อราทันทีเลย
อ๋อ
คือเดี๋ยวเป็นเชื้อราต้องต้องตากกลางแดดเท่านั้นครับ
อ๋อ ครับผม
โอเค อ่าสามรากแล้วรากที่สี่ก็คือ
เสี่ยวโพ
เสี่ยวโผ
นี่ครับ
อ่ะอันนี้ถ้าได้ถ้าได้มาแล้วต้องต้องตัดเป็นข้อเลยเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเน่าไส้ในตัดเป็นข้อครับ
นะครับเสี่ยว โอ้ต้องตัดเป็นข้อไม่งั้นก็จะเน่าไส้ในอาจารย์อย่างนี้ได้ไหมถ้าเราเอามาแล้วน่ะเราทุบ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 เป็นแบนแล้วตากได้ไหม
ประมาณ ใช่ใช่เน่าไส้ใน ไม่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 ได้ครับเพราะว่าการทุบเนี่ยทำให้ทำเราจะเก็บไม่ได้นานเพราะว่าเพราะว่าตัวยามันมีมีเลยของอากาศใช่ไหมเราก็ตัดเป็นข้ออย่างนี้
อ๋อ ตัดเป็นข้อดีกว่าอ๋ออันนี้ก็คือท่านผู้ชมจะได้รู้ว่าถ้าเรามาทุบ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 เลยนะครับ
ใช่ห้ามห้ามทุบครับทุบไม่ได้ ไม่ได้
อืม
ไม่เหมือนอย่างอื่นที่ตัดเป็นแว่นๆนะครับอันนี้ตัดเป็นทุบไม่ได้ต้องตัด
ครับครับผม
ไม่ได้
เป็นเป็นข้อๆเป็นปล้องๆไป
อ่าเป็นท่อน
อ่าเป็นท่อนๆไป
ถ้าถ้าถ้าเราถ้าเราเราตัดเป็นท่อนอย่างเงี้ยจะอยู่ได้ประมาณหนึ่งปีแต่ถ้าเราเราทุบเนี่ยแค่เดือนสองเดือนก็จืดแล้ว
กิน
ๆอ๋อ
ตัวยา
ก็ราขึ้นตัวยาก็จืด
เกิดเชื้อรากันหมด
ใช่ครับตัวยาจืด
โอเค รากสุดท้ายโดไม่รู้ล้มใช้ขนาดประมาณเท่าไหร่อาจารย์
อันนี้ใช้ประมาณถ้าใช้ที่ประมาณไร่อย่างนี้ครับสิบราก
สิบราก
สิบรากใช่ครับ
สิบราก
คือสิบต้นนะเนาะ
สิบราก สิบต้นนะครับ
ครับเอาเอาเฉพาะราก
สิบราก เฉพาะรากกับหัวกับหัวด้วยครับหัวด้วย
เฉพาะราก เออ
ใบใบใบเราจะไม่ใช้เราจะใช้เฉพาะหัวท่านผู้ชมสำหรับ
ใบไม่ต้องใช้ เพราะเพราะว่าใบเนี่ยมันมีโพแทสเซียมสูงถ้าคนที่เป็นโรคไตกินไม่ได้ เราต้อง
อืมนี่
อืมโอเค
ใช้ใบเราใช้รากแทน
ครับผม โอเค
อ้าวน้ำต้มเราจะใช้ประมาณ
ก็ใช้น้ำประมาณลิตรครึ่ง
ลิตรครึ่งท่านผู้ชม
ต้มพอเดือด
ต้มพอเดือดแล้วก็เอาลงกินทีนี้วิธีกิน
เดือดเอาลง วิธีกินก็ให้ทานตอนน้ำมันอุ่นห้ามทานตอนร้อนห้าม
หลังอาหารหรือก่อนอาจารย์
หลังหลังอาหาร
หลังอาหาร
หลังอาหารเนี่ยห้ามทานตอนร้อนๆไม่ได้ห้ามเป่าตอนร้อนเพราะว่าอุณหภูมิในร่างกายอย่างพี่โจนอายุมากๆอย่างเงี้ย
ครับ
อุณหภูมิในร่างกายเยอะอยู่แล้วเหมือนเราไปเติมความร้อนในร่างกาย
อาจารย์ครับผม
อันนี้คือหกสิบแล้ว
อายุมากๆอายุมากๆเออ
ใช่อายุมากเนี่ยถ้าเราทานน้ำร้อนๆเนี่ยเอาเลือดเราเป่าทานเนี่ยมันทำให้ระบบในร่างกายร้อนพอร้อนแล้วมันเกิดการทำให้ไตเราไม่ดีได้และทำให้บวมน้ำได้เกิดการอักเสบทำให้ข้อเข่าตามข้ออะไรเงี้ยบวมได้เพราะฉะนั้นให้ทานตอนตอนอุ่นๆแล้วก็ห้ามทานน้ำเย็นด้วยห้ามไปห้ามห้ามสมุนไพรสมุนไพรเนี่ยไม่ได้ห้ามแช่ตู้
อ่าฮะ อ๋อ ตอนมีหน้าที่เวลา ฮะ เอาไปแช่ตู้เย็น ไม่ได้
อืม
เย็น
โอเค
ให้ทานตอนอุ่นๆเท่านั้นครับ
อือฮึ
ครับโอ้โหสุดยอด
นี่เวลาเราเวเวลาเราอ่า พูดคลิปนะ
ครับ
กินหลังอาหารกินขณะอุ่นๆเป็นอย่างนี้นี่เอง
อืม อืม
นะครับไม่ได้เอาร้อนๆเรามาเป่าให้มันอุ่น
อืมใช่
นะครับ เอาละ
คือ
กินกินติดต่อกันเนี่ยอาจารย์ถ้าคนกินสมุนไพรใหม่ๆที่ไม่เคยกินเนี่ยเขาจะต้องมีวิธีกินการกินอย่างไรแล้วแล้วแบบต่อเนื่องกินกี่วันหยุดกี่วัน
เพราะ คน คนคนที่กินสมุนไพรใหม่ๆเวลากินปั๊บเนี่ยมันจะไม่ชอบเพราะหนึ่งคนที่กินสมุนไพรใหม่ๆเนี่ยเคยกินแต่ของหวานเคยกินของพวกนี้พอมากินสมุนไพรมันจะมีรสชาติผมรสเฟื่อนเล็กน้อย
อ่าทั้งขมทั้งเฟื่อน
ไม่กล้ากินหรือว่ากินหรือว่ากลัวส่วนใหญ่
อืม
หมอโรงพยาบาลจะบอกว่าห้ามกินสมุนไพรนะ
อ่าใช่ใช่
คนก็เลยกลายเป็นว่านี่แหละเขาเรียกติดกับดัก
อ๋อ อือฮึ
เนี่ยใช้คำว่าติดกับดักเลยเพราะฉะนั้นสมุนไพรเนี่ยมันไม่ได้มีทำให้คนหรือให้ให้ไตคุณเสื่อมถ้าคุณใช้มันเป็น
อืม
หาข้อมูลการใช้ดีๆแล้วค่อยใช้มัน
อืม
ให้รู้ให้ดีๆก่อนรู้ข้อมูลก่อนแล้วมาใช้มันหรือไปหาในพจนานุกรมแล้วตัวนี้ใช้อะไรใช้อะไรเวลาคุณพูดอันเนี้ยอันนี้นะอันนี้นั้นคุณต้องไปดูก่อนว่ามันคืออะไรต้นนี้คืออะไรแล้วก็ไปหาข้อมูลมาแล้วมาใช้งั้นดีกว่า
อืม
อืม
บางช่อง ก็พูดพูดไปใช่ป่ะอืมเราก็เราเข้าใจกันอยู่
บางบางบางช่องนี่พูดข้ามไปกันเลยไอ้ตัวนี้ไปรักษาอีกโรคโน้นซึ่งในตัวนี้ไม่ใช่อะไรเงี้ย
ใช่ ไม่ใช่เราต้องหาข้อมูลเราเองก็ได้แล้วเราถึงมาใช้กัน
ใช่
ไม่ต้องเชื่อเราทั้งหมดแต่เราไปหาข้อมูลการใช้เอา
ประกอบด้วย
ประกอบด้วย
คือพูดง่ายๆถ้ามีการเสพโซเชียลแต่ละช่องท่านผู้ชมเราต้องใช้สติสัมปชัญญะ
อืม
ทั้งหมดและในการวิเคราะห์พิจารณา
ครับผม
ว่าวิธีการใช้สมุนไพรทำให้เราปลอดภัยได้อย่างไรแล้วก็ให้ลึกซึ้งนะครับให้ทำความเข้าใจให้มากๆนะครับจะได้ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของเรา
ใช่ อืม ครับผม
เอาเอาง่ายๆว่าสมุนไพรเนี่ยถ้าชนิดไหนที่มียางอย่าง
เอง
อืม
เช่นเถาเอ็นอ่อนเอาออกไปเพราะตัวอื่นมาแทนได้เถาเอ็นอ่อนคือแก้ปวดเมื่อยบำรุงกำลังใช่ไหมเราก็เอากำแพงเจ็ดชั้นมาแทนได้
อืม
กำแพงเจ็ดชั้นอ๋อ
คือเรา สมุนไพรที่มันเป็นยางหรือมีฤทธิ์ขมมากๆเราอย่าใช้มันเพราะฤทธิ์ขมมากๆมันทำลายตับอ่อนที่ผลิตอินซูลินถ้าชนิดที่มียางมันทำให้เกิดนิ่วในไตเห็นไหม
อืม อ่า
เราก็ไม่ต้องใช้เรามีตัวอื่นทดแทนมันได้เห็นไหมพี่โจเอาเอา
อืม
อืม
สมมติว่า สมมติว่าไอ้บอระเพ็ดอย่างเงี้ย
อ่ะ
เราไม่ต้องใช้บอระเพ็ดก็ได้เห็นไหมเราก็เราก็ใช้ปลาไหลเผือกแทนเห็นไหมพี่โจ
อ่า
อ๋อก็
เออ
เอา
คือมีตัวแทน
มีตัวแทนกันใช่
มีตัวแทนกัน
อย่างอย่างบอระเพ็ดไปเอาไปดองกับสไปซ์ดองอะไรนี่อันตรายมากเลยเพราะสไปซ์สไปซ์กินเข้ามากัดไตใช่ไหมทำลายกระเพาะอย่างเงี้ยเราจะใช้มันทำไมล่ะเพราะ
อืม
อือฮึ
อืม
รู้มันไม่ดีอยู่แล้วเราก็ใช้ตัวอื่นแทนได้
อ๋อดี
โดยไม่ต้องดองสไปซ์เราดองกับน้ำผึ้งก็ได้เห็นไหม
คือจริงๆแล้วถ้ากินเนี่ยอาจารย์ถ้ากินติดต่อกันนานๆนี่แย่เลยนะถ้าดองกับสไปซ์หรือดอง
ใช่ครับอันตรายอันตรายครับ
ครับ
กับโค้กอะไรก็แล้วแต่นะโค้กไอ้ฝาเหลืองแต่ในการทำคลิปก็สามารถกินได้แต่ว่าเราอย่ากินแบบต่อเนื่องท่านผู้ชมเพราะว่าต้องคอยศึกษาว่าโอ้ยดีพอดีเสร็จกินเยอะมากๆไต
แต่
ต้องต้อง
แต่บอบอระเพ็ดมันบอระเพ็ดมันลดการอักเสบสมานแผลดีมากบอระเพ็ด
พังเลย เออ
ต้องคอยติดตามคอยดูนะครับสามช่องนี้จะแนะนำสิ่งที่ถูกนะครับ
ครับ
ที่ถูกต้อง
ห้า
เพราะว่า
คือใช่
ราก
เพราะว่าใช่เพราะว่าที่เราพูดมาเพราะว่าเราใช้กับผู้ป่วยมา
ห้ารากสำหรับวันนี้ ผู้ป่วยอยู่แล้ว
นี่ครับ
มากมายหลักแสนหลายแสนคนที่เรารักษาเพราะฉะนั้นเราถึงพูดได้กล้าพูดได้
อืม ใช่ครับ ใช่
อาจารย์ครับมันมีมันมีคนที่มาคอมเมนต์บอกว่า
คือ
อ่าอย่างเช่นอาจารย์สุชาติเนี่ยเขาน่าจะมีข้อมูลอ่าของผู้ป่วยอะไรประมาณเนี้ยมีไหมอย่างเงี้ยที่จริงอาจารย์ทำอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ทำอยู่แล้วจริงแต่ว่าการ
ข้อมูลของผู้ป่วย
มีข้อมูลของผู้ป่วยจริงอยู่แต่ว่าถ้าเราไปอะไรกับผู้ป่วย
เปิดเผยไม่
ก้าว
มากมันไม่ไม่ได้
ได้
ก้าวก่ายก้าวก่ายมากไปนะครับเพราะว่ามันจะไม่เหมือนโรงพยาบาลนะ
ใช่ไม่ได้ ใช่ครับเพราะเราก็มีรายชื่อที่ที่
โรงพยาบาลโรงพยาบาลเขาก็เปิดเผยไม่ได้นะ
เปิดเผยไม่ได้เปิดเผยไม่ได้
ข้อมูลข้อมูลคนไข้เนี่ยเปิดเผยไม่ได้
อันนี้อันนี้เราก็จดคนไข้ไว้ที่หายที่อะไรเราก็จดรักษาไว้
อ๋อจดไว้
แต่ว่าเราจดทำได้แค่บันทึกของเรา
เพราะว่า ใช่ครับตำบลนี้เราเราก็รักษาฟรีหมดอยู่แล้ว
อืมนี่
อืม
ฟรีหมดเลยรักษาโดยไม่ได้คิดเงินแม้แต่บาทเดียว
ครับผม อืม
ครับ
นี่ คือเป็นอะไร
หมายถึงภายในตำบลของอาจารย์เองใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อ๋อนี่คืออยู่ใกล้ใกล้ๆกัน
ฟรีหมดเลยครับในอำเภอเลยคือฟรีหมดเลย
ฟรีหมดเลยในการในการบำบัดรักษา
ใช่ครับฟรีหมดเลย
อืม
อ๋อ
รักษาฟรี
สุดยอด
แต่ว่าที่อื่นๆก็คือเสียค่าใช้จ่ายหรืออะไรประมาณนี้ใช่ไหมก็ธรรมดา
ก็ธรรมดา
ใช่ครับว่าบางทีเราก็ต้องมีการซื้อค่าส่วนแต่เราก็ไม่ได้อะไรนะครับเราก็ช่วยช่วยกันไป
เออกินข้าว อืม
อืม
ช่วยกันไปมากกว่า
อ่ะ
ครับ
แจมแจม
เอาล่ะท่านผู้ชมสมุนไพรห้ารากในการบำรุงกำลังบำรุงร่างกายในการบำบัดโรคและก็เพิ่มสมรรถภาพทางเพศนะครับ
ใช่
และก็ทุกๆอย่าง ทำให้เลือดไหลเวียนดีให้ทำความเข้าใจว่าดูทุ่ง
อืม
มีวิธีการทำอย่างไรนะคนสัญจรเนาะ
ใช้งานยังไง
และก็รากปลาไหลเผือกใช้งานยังไงและก็
โสมไทยอย่างนี้ครับผม
สมไทยใช้งานยังไงนะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นเสี่ยวโผ
อืม อ่า
หรือเสี้ยวแดงนะท่านผู้ชมรากของเขานี่แหละ
หรือดูหรือโดไม่รู้ล้มอะไรอย่างเงี้ย
มีการผสมผสานนำมาใช้ในขนาดและปริมาณที่พอเหมาะนะครับและในการกินอย่างไรนะครับและก็
ใช่ครับ ก็จะมีไอ้ตัวหนึ่งแรงไอ้ตัวหนึ่งมาหักล้างกันอะไรประมาณ
ใช่ครับ
มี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 ร้อนและเย็นช่วยประกอบกัน
นี้ ใช่
อันนี้
อ่า
นะครับ
อันนี้ก็มียาร้อนเนี่ยก็มียาเย็นช่วยกันอยู่แล้วเพราะว่าเพราะยาที่เราจะปรุงเขาเนี่ยเราจะไม่มีการที่ไปไปช่วยธาตุไฟหรือว่าเป็นยาระบายให้หนักๆไม่มีไม่ใช้ครับ
อืม อืมนี่ครับ
ไม่มี
อ่าคนสัญจรมีอะไรตบท้ายไหม
ก็ ตบท้ายก็อ่ะโจตบท้ายเลย
เป็นสม อ๋อโอเคนะท่านผู้ชมอย่างน้อยๆนะครับเราสามช่องช่องรักสมุนไพรอาจารย์สุชาตินะครับผู้ชำนาญเกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรมากๆเลยท่านผู้ชมและเป็น
ฝากฝากกัน อืม
บุคลากร ทาง
ที่
ภูมิปัญญาไทยภูมิปัญญาชาวบ้านตำรับภูมิปัญญาชาวบ้านจริงๆ
ทรงคุณค่าควรอนุรักษ์หรือเปล่า
หมอยาพื้นบ้านนะครับ ควร
แล้วก็เราเป็น
<laughs> ควรอนุรักษ์ไม่ใช่วัตถุโบราณนะ
แล้ว
อ๋อเหรอ
<laughs> ไม่ใช่นะ
แล้วก็ ใช่เป็นวิทยากรของอำเภอที่ช่วย
เนี่ยเป็นวิธี
อ๋อนี่ครับ
ฟรีโดยที่ว่าพอเราเขาเรียกตัวไปเราก็จะไม่ไม่ไม่คิดเงินเราจะไป
อ่า
อืม
อธิบายให้กับชาวบ้านฟังควรใช้ยังไงปฏิบัติตัวยังไงกินอย่างไรถึงไม่เกิดโรคและรักษายังไงช่วยตัวเองแบบไหนยังไงเราเราก็จะมีเป็น
ครับใน
ถ้าพูดถ้าพูดอีกอย่างหนึ่งก็เป็นตัวแทนของสาธารณสุขก็ได้
วิทยากร ใช่ครับใช่เป็นช่วย
อ่าฮะ
ประจำ อำเภอเนาะ
อำเภอครับ
อ่านี่ครับผม
อำเภอ คืออาจารย์อาจารย์ก็อยู่อำเภอนาเชือก
ก็ อืม
นะครับส่วนเรานะครับสองช่องนี้นะครับก็คือคนสัญจรนะครับ Channel แล้วก็
ก็
โจฮักนะสารคามนะครับวันนี้เราได้มาเยี่ยมมาเยือน อาจารย์สุชาตินะครับ ช่องรักสมุนไพรก็ยังไงก็โปรดติดตามนะครับ
ครับผม
ส่วนคนนี้คนหล่อๆข้างๆผมนี่ก็คือคนสัญจร Channel นะท่านผู้ชม
ครับผม
อันนี้ก็คือเป้าหมายคือห้า ห้าแสน sub นะครับ เป้าหมาย ห้าแสน
<laughs> ฝากฝากนะครับแชร์เยอะๆนะครับสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกต้อง
sub ส่วนผมนี่ก็ อ่า ครับ เราก็จะมาทำการแนวรุกในการจัดรายการแบบนี้นะครับว่าอย่างน้อยๆนะครับก็คือว่าข้อมูลที่เป็นจริงนะครับ
อ่าครับผม
แล้วก็ในการปฏิบัติของผู้ป่วย
อืม
หรือแม้แต่คนที่กำลังศึกษาหาความรู้นี่ก็คืออ่าสามารถสอบถามได้เลย
ครับ
เพราะ
หรือ
อืม
เรา
มาเยี่ยมมาเยือนอาจารย์สุชาติได้เลยนะครับ
ได้เลยครับ
เราก็มีสมุนไพรมากกว่าพันชนิด
ใช่
ที่เราปลูกไว้
อยู่อยู่ด้านหลังนะครับมีเยอะนะครับมีเยอะ
อันนี้ก็คือสวนอาจารย์ด้านหลัง
อันนี้แค่บางส่วนนะครับเนี่ย
สุด อันนี้สองไร่อยู่ในบ้านสองไร่ครับ
ครับผม
แต่อยู่ที่ทุ่งนานะคือที่ไร่
ทุ่งนานี่ก็
สามสิบ
นะคือ
สามสิบกว่าไร่
สามสิบ ไร่ท่านผู้ชม
โอ้สามสิบไร่คิดดูว่าจะกี่ชนิด
นะครับ อีกหน่อยนะรถบัสมาทัวร์ลง
ก็
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูช่วงหนาวนี่เรา
ให้ให้ ฟรีชมฟรีแล้วก็ศึกษาฟรีได้เลย
อืมเดี๋ยวช่วงหนาวเราอาจจะไปกางเต็นท์ทำ
ครับ
ได้ครับได้ได้ครับ
คลิป
อ่าฮะได้ได้
แนะนำกันอยู่ตรงนู้นเนาะ
คือพูดง่ายๆคนสัญจร
อืม
เรานี่ก็เนาะห่างจากการเรื่องอ่าบำรุงเซ็กมามากมายนี่เราก็หลังจากนั้นกลับไปนี่ผมกำลังเมียงมองอยู่เหมือนกัน เอาห้ารากในการบำรุงสมรรถภาพทางเพศนะครับแล้วก็บำรุงกำลัง
อ่ะโอเค
สมุนไพรพวกนี้บำรุงกำลังเนี่ยเราจะใช้แบบเดิมๆไม่ได้เพราะทุกอย่างมันจะดื้อยาได้เราต้องมี
จะอ๋อใช่ใช่
ต้องมีดัดแปลงเปลี่ยนแปลงได้หมดเลย
อาจารย์เสริมสักนิดหนึ่งในการก่อนที่เราจะจบเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยที่อาจารย์บอกว่าผมจะต้องใช้นานไปสักเท่าไหร่
ครับ เราสมมติว่าเรา
เอาอย่างอย่างห้ารากเนี่ย
อ่ะห้าล้านนี่เราใช้เราเราหม้อหนึ่งเราใช้ไปสิบห้าวันใช่ไหม
อืม
แล้วเราก็เปลี่ยนสูตรใหม่เพราะว่าสมุนสมุนไพรมันไม่ตายตัว
สูตรใหม่นี่มีมีตัวเก่าสักสองตัวได้ไหม
เราไม่ต้องใช้สูตรนี้เลยก็ได้
อืม
ใช่เราจะเราจะใช้ไอ้ม้าถอนหลักก็ได้ใช่ไหมใช้
อ๋อ
อืม
ใช้เท่าปั๊มช้างก็ได้ใช้ต้นตดหมูตดหมาก็ได้ใช้สังกรณีก็ได้ไหมใช้ไอ้แกนจำปาใช่ไหมมันได้เยอะมากมายเลยใช้หัวข้าวเย็นก็ได้
อ๋อ แล้วก็วน
อืม
ประกอบกัน
วนกลับมาใช้ชุดนี้
ใช่ได้หมดเลยเพราะ
อ่า
อืม
อ๋อไม่ไม่ให้
มันมันมันไม่ไม่ให้ร่างกายเราดื้อยา
อ๋อ
ให้ให้เปลี่ยนแปลงไปเรื่อย
นี่แหละครับแจมแจมครับเนี่ยโอ้
ก็เหมือนเรากินอาหารถ้าเรากินซ้ำๆเราก็
ซ้ำๆซากๆเออเมียล่ะ
จืด
เออ
อาจารย์ซ้ำซากได้ไหม
ใช่ <laughs> อย่าพูดถึงเมียเลย
มึงมึงลองตอบสิ
เอาละท่านผู้ชมนะเราสามช่องช่องรักสมุนไพรอาจารย์สุชาตินะครับที่อยู่อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามนะครับแล้วก็โจฮักนะสารคามนะครับ
โอเค ลำลากัน อืม
คนสัญจร Channel ท่านผู้ชมในการจัดรายการห้ารากสมุนไพรบำรุงกำลังบำรุงร่างกายเฟสปรึงปังเปรี้ยสวัสดีครับ
Channel ครับผม สุดยอดครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ